หลายคนถามว่าถ้าเปลี่ยนแบบชั้นเดียวแล้วแรงลม ไอจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนแบบสามชั้น ไอแรงลมจะน้อยลงไหมนะครับ ครับสวัสดีครับก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้ เราจะมาทำการ ทดสอบเปลี่ยนนะครับไอ้ กรอง อากาศแอร์ของ ACDelco นะครับซึ่งมีแบบธรรมดาก็คือแบบที่มีชั้นเดียว กับแบบ สามชั้นนะครับ ก็อันนี้มีหลายคนถามว่าถ้าเปลี่ยนแบบชั้นเดียวแล้วแรงลม ไอจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนแบบสามชั้น ไอแรงลมจะน้อยลงไหมนะครับก็วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับ ก็วันนี้เราจะมี อาจารย์พิเศษนะครับจากศูนย์ฝึกอบรม ACDelco Thailand นะครับ วันนี้มาอยู่กับเราด้วยก็ขอสวัสดี อาจารย์ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำตัวเองก่อนสวัสดีทุกท่านครับผม ก็ ชื่อนายอนุวัฒน์กันแย้มนะครับก็ เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรมเชฟโรเลตไทยแลนด์นะครับแล้วก็ ACDelco Thailand นะครับ วันนี้ก็จะมาทำการ ทดสอบ อ่าเหมือนที่ พิธีกรบอกเนาะว่าวันนี้เราจะมาทำการทดสอบกันระหว่าง กรองแอร์ของ ACDelco นะครับ วันนี้เราจะทำการทดสอบรถไอตัว Trailblazer นะครับก็จะมีกรองอยู่สองแบบ จะมีกรองแบบธรรมดา ชั้นเดียวก็คือกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับกับ กรองแบบสามชั้นนะครับก็คือ จะมีชั้นแรกนะครับเป็นชั้น ไบโอ อ่าชั้นที่ก็คือเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือชั้นที่สองก็จะเป็นชั้นคาร์บอนแล้วก็ชั้นสุดท้ายก็เป็นชั้นไฟฟ้าสถิตนะครับว่าไอ้สาม ตัวเนี้ย ไอ้ นะครับกับ ไอ้แบบชั้นเดียวเนี่ย ว่าแรงลมไอ้ตัวที่ใส่แบบกรองสามชั้นไปเนี่ย ว่าเขาจะมีแรงลมลดน้อยลงไหม นะครับ ตามที่ทุกท่าน เรียกร้องกันมานะครับว่าให้ทำการพิสูจน์หน่อย นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำการเริ่มทดสอบกันเลยก็แล้วกัน ครับผม เชิญครับครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบแรงลม โดยที่ไม่มีกรองแอร์เลยนะครับ ว่าแรงลมเขาจะอยู่เท่าไหร่นะครับ ความเร็วจะอยู่ที่กี่เมตรต่อวินาทีนะครับ เริ่มต้นผมก็จะทำการ ถอดกรองแอร์เก่าออกก่อนนะครับ โดยการเปิดเก๊ะแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็ทำการถอด แล้วก็ถอดกรองแอร์อันเดิมออกนะครับ ถอดกรองแอร์เดิมออก อ่ากรองแอร์เดิมเขาก็จะใส่มาเป็นแบบสามชั้นเหมือนกันนะครับของคันนี้ ผมไว้นี่ก่อน แล้วก็ทำการปิดฝานะครับ นะปิดฝา แล้วก็ปิดเกระนะครับ นะแล้วก็ใส่อ่าทีนี้ เราก็ทำการเปิดเครื่องนะครับตอนนี้ก็คือไม่มีกรองแอร์นะครับผมก็ประกอบเสร็จหมดแล้วไม่มีกรองแอร์นะครับ อันนี้ดูว่าตอนที่เราไม่มีกรองแอร์แรงลมจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่าตอนนี้ไม่มีกรองแอร์นะครับแรงลมก็อยู่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด เจ็ดจุดแปด เจ็ดจุดเก้า นะครับ อ่าเมตรต่อวินาทีอ่าจนถึง อ่าเมื่อกี้ขึ้นไปถึง แปดจุดหนึ่ง นะครับ อ่าผมทำการปิดแรงลมก่อนนะครับ
พัดลมก่อนแล้วก็ทำการถอดเหมือนเดิมครับดึงเก๊ะขึ้นมา แล้วก็ถอดฝาครอบกรองออกนะครับแล้วก็ใส่ <coughs> กรองแอร์ แบบชั้นเดียวแบบกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ใส่ไปก็จะมี
ลูกศรอยู่นะครับให้เอาลูกศร ลงนะครับไอ้โลโก้ ACDelco ก็จะ อ่านได้เป็นปกติ คือจะไม่คว่ำอย่างนี้นะครับ
ก็ใส่เข้าไปครับผม
ครับทีนี้ผมทำการเปลี่ยนกรองแอร์แบบชั้นเดียว เข้าไปแล้วนะครับ
เราทำการเปิดเครื่องตัวนี้กันแล้วก็เปิดแรงลมแอร์นะครับ ให้สูงที่สุดเหมือนเดิมทีนี้เรามาทดสอบแรงลมกันด้วยเครื่องทดสอบตัวเดิมนะครับว่าระหว่างไม่ใส่กรองแอร์กับใส่กรองแอร์แบบชั้นเดียวแรงลมจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
นะครับ อ่าเริ่มทำการทดสอบได้เลยครับ อ่า เห็นไหมครับแรงลม จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเก้า เจ็ดจุดแปด นะครับ เจ็ดจุดเจ็ด ก็พูดง่ายๆว่าแทบจะไม่ลดลงเลยนะครับไอ้กรองแอร์แบบชั้นเดียวเนี่ยแรงลมนะครับ อ่าอยู่ประมาณ เจ็ดจุดแปด เจ็ดจุดเก้า นะครับ ทีนี้เราจะมาทำการทดสอบ อีกอันนึงก็คือ กรองแอร์แบบสามชั้น ที่เขาบอกว่า ใส่กรองแอร์แบบสามชั้นแล้วแรงแรงลมจะลดลงนะครับ เดี๋ยวนี้ เรามาดูกันนะครับ อ่า
นี้ผมทำการถอดเหมือนเดิมครับปิดแรงลมก่อน ทำการถอดนะครับ แล้วก็ เอากรองแอร์แบบ ชั้นเดียวออกนะครับ ออกมานะครับ ขออนุญาตไว้ตรงนี้ก็แล้วกันใส่ถุงไว้ละ ทีนี้เราจะทำการเปลี่ยนกรองแอร์แบบสามชั้นเข้าไปนะครับเหมือนเดิมครับ ตัวโลโก้ ACDelco อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวลูกศรชี้ลงด้านล่าง ใส่เข้าไปครับปึ๊บปิดฝาครอบนะครับ แล้วก็ขั้นตอน สุดท้ายก็ใส่ เคสเก็บของนะครับใส่เข้าไป
อ่าจะเห็นได้ว่า แรงลมนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุด เจ็ด นะครับ ลดลงมาจาก เจ็ดจุดเก้า นิดนึงนะครับตอนนี้ อยู่อันนี้อยู่ เจ็ดจุดห้า ถึง เจ็ดจุดเจ็ด แทบจะไม่แตกต่างนะครับ ก็คือลดลงมาแค่นิดเดียว นะครับ ระหว่างไอกองสามชั้นกับกองแบบชั้นเดียวนะครับ ก็คือตอนนี้อยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ เนี่ยจนถึง เจ็ดจุดแปด ได้ซ้ำนะครับก็คือแทบจะไม่แตกต่างนะครับ เนี่ย เจ็ดจุดเก้า เห็นไหม โอเคนะครับก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าระหว่างกรองแอร์สามชั้นกับชั้นเดียวนะครับ ก็แรงลมแทบจะไม่แตกต่างนะครับอันนี้เรา test ด้วยเครื่องมือนะครับ อันนี้ก็ คลายข้อสงสัยของทุกท่านไปได้พอสมควรนะครับผม ครับก็ทุกท่านก็คงจะคลายสงสัยนะครับระหว่างกรองแอร์หนึ่งชั้นกับสามชั้นนะครับเพราะว่าเรา test ด้วยเครื่องทดสอบเราไม่ได้ใช้ความรู้สึกนะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณ อาจารย์นะครับที่มาร่วมทดสอบกันในวันนี้นะครับผมก็ วันนี้ ก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คงจะคลายความสงสัยของทุกท่านได้และถ้ามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนของ ACDelco ตัวถัดไปจะ ทางผม ก็จะมาทำการรีวิวแล้วก็ ทดสอบให้ทุกท่านได้รับชม ในครั้งถัดไปนะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ